เฮ้ย เออ อ้าว ทำไมล้มซะแล้วอ่ะ พิมกล้าเข้าไปป่ะ ฮะ โอ้ เยอะเลยว่ะ จะร้องเพลงด้วย จะ อุ้ย อุ้ย น้องเต้นได้ไหม ได้เหรอ ยากอะเนี่ย ไม่ยากเหรอ เต้นทุกปีก็เลยได้ โอ้ย ผมเต้นไม่เป็นเลยนะเนี่ย จะ เดินแล้ว เดินแล้ว อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง <laughs> อย่าพึ่ง ไม่เป็นไร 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 อ๋อ คือจะไปเต้นเหรอ ไปเต้นกับเขาเหรอ นี่พ่อหลวง พ่อหลวงชวนแล้ว อ่ะ นั่งเร็ว เออ นี่เมื่อกี้พ่อหลวงจะพาไปเต้น พาแม่พิมพ์ไปเต้น นี่ สาวๆ เยอะเลยว่าวันนี้ ไอ้อ้น ถ่ายวิดีโอหน่อย เดี๋ยวถ่ายของกู
อ้าว มีคนแปลกปลอม